รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มีกี่เส้นทางที่คิดจะไป ขอให้ตามหัวใจไป ไม่ว่าฝันเธอจะไกลแค่ไหน คงต้องจริงสักวัน มีจุดหมายใดที่คิดจะเป็นอย่างใจเธอต้องการ
เรียนเชิญนะครับท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยก็ตามเนี่ยนะครับ ก็เรียนเชิญนะหรืออาจจะกำลังเดินเข้ามาเนี่ยตอนนี้เก้าอี้ในโซนด้านหน้ายังว่างอยู่นะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดส่วนกลางแล้วก็จะมีทางด้านของพี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่
ทุกท่านณที่นี้ก็คงมีความ
ตามฝัน
มาจากหลักที่ดีและน่าชื่นชม
จนกว่า จะเจอ
และเป็นเรื่องที่จังหวัดและชมรมนี้คือต้นแบบแล้ว
เมื่อทุ กอย่างอยู่ที่ตัวของเธอทำให้เป็นไปอย่างเธอต้องกา
ในขวางและ การ ต่อไป ได้ความสำเร็จ โดยพร้อมเพรียงกันในวันนี้ดังนั้นขอให้ทุกท่าน
ร ชีวิตมีเรื่องราว
ชมรมโชค
เยาวชนผ่านไปนอกจากชมรมพยาบาล
ของเราได้ฟังกิจกรรมของเราดูดูที่แสนสุขใจ คุณธรรมงามสร้างพัฒนาเครือข่าย 2558 รางวัลชนะเลิศทีมนักศึกษา ชมรม To be number one
เทศบาลตำบลคำชี องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเที่ยง
โดยชมรมของเรามีการจัดกิจกรรมและผลงานตามหลักการศึกษาต่อแนะแนวอาชีพและอื่นๆ ส่งเสริม
คุณงามเอ่ยสร้างสรรค์ในการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ตลอดไป
นั้นมันเมื่อก่อนครับ แต่เดี๋ยวนี้เหรอ
อ๋อได้สิคะคุณตา เฮ้ยนี่ใช่คุณตาเจ้าขุนนางแดงใช่ไหมคะ โดยเยาวชนเพื่อเยาวชน เนื่องจากเรามีสมาชิกเพิ่ม
ฟัง
โรงเรียนกันตลาดวิทยา นวัตกรรมใหม่ๆพวกเราใส่ใจ ใส่ว่าที่มีกันและกัน
นี่ขนาดยุทธศาสตร์ที่หนึ่งในขนาดนี้เอาลองต่อแล้วต่อฉันอยาก
ร่วมเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติดไหน ครูนักเรียนกพสเรารวมใจ ดำเนินงานร่วมใจและคิดสามตัว ชมรมนี้ใช่ให้ไปเรียนเพียงสามยอ พัฒนากพสให้จุฬา สวัสดีครับเรียนผู้คณะกรรมการทุกท่าน
สวัสดีครับ การดำเนินงานชมรม To Be Number One โรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษา ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
แต่ทำให้ขาดการดูแลเอาใจใส่ ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมเสี่ยงที่จะหันไปพึ่งพายาเสพติด ดังนั้นทางชมรม To Be Number One ของเรา จึงได้มีการจัดกิจกรรม
มีวาระการดำรงตำแหน่ง 2 ปี และที่สำคัญทางโรงเรียนได้จัดเป็นหลักสูตรพัฒนาผู้เรียน ตลอดจนรายงานความก้าวหน้า
สินค้าของเหล่าสมาชิกในชมรม ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ประดิษฐ์จากเศษวัสดุเหลือใช้ ขายพืชผักสวนครัวไข่ไก่ไข่เป็ดในศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง ขายดอกกุหลาบในกิจกรรมวันไหว้ครู ขายกระทงรายจ่ายอย่างชัดเจนอีกด้วย ต่อมาคือ
ก็
โครงการ
กิจกรรมชมรมของเราได้ยึด 3 ยุทธศาสตร์หลักของโครงการ To Be Number One
ยาเสพติด
3 ยุทธศาสตร์หลักมีอะไรบ้างคะ
ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์เพื่อปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการเพจ To Be Number One เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของชมรม
โอ้โห
และยังมีกิจกรรมความรู้หรรษา To Be Number One ทุกวันพฤหัสบดีด้วยครับ
ว้าว
และยังมีโครงการกิจกรรม
ก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว
จากการทำกิจกรรมเหล่านี้ทำให้การทำงานของชมรมเรามีความต่อเนื่องสร้างเสริมภูมิคุ้ม
นะประโยชน์เรามีกิจกรรม To Be Number One สร้างสรรค์สังคม ด้วยการให้สมาชิกในชมรม ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาดูแลผู้สูงอายุ
ว้าว
ผู้ยากจนตามหมู่บ้านต่าง
แนวคิดนำมาสามยอธรรมาพาเพื่อนมีสุขไม่เคยมีทุกข์เข้ามาปะปนทำให้ทุกคนรวมแรงรวมใจเดินนางเดินเดินเดินนางเดิน
และนอกจากนี้จัดกิจกรรมปรับทุกข์
ทุกสร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ
EQ สมาชิก กิจกรรมที่จัดได้แก่การปรับทุกข์ คือบริการให้คำปรึกษาแก่สมาชิกส่วน
บัตร6คนทางชมรมของเรานะครับ ก็เลยร่วมกับศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดผลปรากฏว่าทั้ง6คนนั้นมีจิตใจที่ดีขึ้น แล้วก็เลิกยาเสพติด และเข้าร่วมสังคมอย่างมีความสุขทั้ง6คนคิดเป็น 100% คุณนะ
100%
ปาด
97.5% และต่อไปคือ
ยุทธศาสตร์ที่ 3
ยุทธศาสตร์ที่ 3
การสร้างพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เราสร้างเครือข่ายในโรงเรียน โดยเรายังได้ไปศึกษาดูงาน การดำเนินงานของโรงเรียนสกลนครพัฒนาศึกษาซึ่งเป็นสถานศึกษาต้นแบบระดับเพชรรวบรวมพัฒนาศักยภาพเครือข่ายสมาชิก
โอ้โห
To Be Number One ให้มีทักษะชีวิตและห่างไกลยาเสพติด และเรานำเสนอผลงานและ
ระดับจังหวัดเป็นตัวแทนไปแข่งขันที่ระดับภาคในปี
โอ้โห ว้าว
2551
และผมนะครับได้รับ2รางวัล รางวัลแรกก็คือเป็นได้เป็นตัวแทนครับไปแข่งขันร้องเพลงไทยของเรา ไว้เถิดพ้องไท และที่สำคัญนะครับ นี่แน่
ความสำเร็จจากสถานศึกษา จากการดำเนินงานชมรม To Be Number One ในโรงเรียน สามารถคลี่คลายปัญหาสังคมไปในทางที่
ถิ่นของชาวอำเภอกุดบากทำให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งและห่างไกลจากยาเสพติดอีกด้วยภายใต้คำขวัญ
เป็นหนึ่งโดยพึ่งยาเสพติดพัฒนาศึกษาขอตั้งปณิธานที่จะเสียสละร่วมกันคิดร่วมกันทำสร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อเป็นประโยชน์และดีงามชมรม To Be Number One บุญคันกลับบ้านไปขอตั้งปณิธานเพื่อสานสายใหญ่ร่วมกันแก้ติดยาเธอทูลกระหม่อมหญิงมิ่งขวัญปวงลาขอพัฒนา To Be Number One เธอพัฒนา To Be Number One ขอบคุณครับ
มาเราทำผ้าป่าสามัคคี To Be Number One และจากหน่วยการกุศลได้เงินมาจำนวน200,000
กันและแก้ไขปัญหายาเสพติด หรือสร้างกระแส
ฮะสร้างกระแส
ใช่ค่ะ
สร้างความรู้ด้านโทษภัยของยาเสพติด เสริมทักษะการใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข
ผมนายชุมพลบรรเทาทุกข์รองผู้ว่าการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยคณะกรรมการนะครับ เราได้มีความ มุ่งเน้นนะครับอย่างแม่นมั่นเลยนะฮะโดยเฉพาะมีศักดิ์ศรีเมื่อทำกิจกรรม To Be Number One นะครับนี่ก็คือสิ่งที่พวกเรายึดร่วมกัน
บ้านสว่าง จังหวัดขอนแก่น
ประกวดในกลุ่มดีเด่น 36 ชมรมได้แก่ อุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยนครราชสีมา
ขอให้ทำให้ลอง ด้วยสองมือและด้วยหัวใจ ตามฝันจนกว่าจะเจอ เมื่อทุกอย่างอยู่ที่ตัวของเธอ ทำให้เป็นไปอย่างเธอต้องการ ชีวิตมีเรื่องราวตั้งมากมาย ให้คนให้เราเรียนให้ทำ มุ่งไปให้ไกล ให้ถึงปลายทาง เพื่อความใฝ่ฝันเพื่อความเป็นหนึ่ง